ท่านผู้ชมคะวันนี้พี่ปูจะชวนท่านผู้ชมนะคะ มาทำเมนูพุดดิ้งทอดแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ อาจจะดูเหมือนเละเทะหน่อยนะคะ แต่ว่าออกมาคุ้มค่าค่ะ บอกได้คำเดียวนะคะ ว่าน่าทานชะมัดเลยนะคะท่านผู้ชม เอาค่ะ เพิ่มมูลค่าอาหารกันไปนะคะ น้ำตาลก็เดือดเลยนะคะ อยากโรยก็โรยไปสิคะ ใครจะไปว่าอะไรล่ะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก็จิ้มสิคะจิ้มมาที่ช่องพี่ปูมันจะไปยากอะไรล่ะคะ มาพบกันอีกหนึ่งเมนูแบบง่ายๆนะคะท่านผู้ชม ถึงพี่ปูจะไม่ใช่สายหวาน แต่พี่ปูก็ชวนทำขนมทานได้แบบสบายนะคะ ในเรื่องของการแยกไข่แดงเนี่ยนะคะพี่ปูจะไม่บอกนะคะว่าแยกอย่างไรนะคะ ใครจะหกเขมรตีลังกาแยกพี่ปูก็ไม่ว่านะคะ ใช้ไข่แดงหนึ่งฟองค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปสามช้อนโต๊ะนะคะ ลืมบอกไปในระหว่างนี้พี่ปูไม่ได้จุดไฟนะ นมสามร้อยมลนะคะ ก็ตีจนกว่าจะละลายเข้ากันละค่ะ ทำกัน เราทำกันแบบง่ายๆนะคะ แล้วพี่ปูก็จะใส่แป้งข้าวโพดไปสามสิบกรัมนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่วานิลานะคะ สัก สองหยดก็ได้นะพี่ปูว่าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ พี่ปูจะใส่เนยไปแล้วนะคะ เนยของพี่ปูนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ แต่ว่าของพี่ปูเนี่ยนะคะ เป็นเนยเค็ม เพราะฉะนั้นสูตรของพี่ปูไม่ใส่เกลือนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้เนยสดธรรมดาจะใส่เกลือสักครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ คนทุกอย่างคิดว่าเข้ากันแล้วนะคะ พี่ปูมีมอนซาเรลล่านะคะ พี่ปูจะใส่ไปนะคะ สามแผ่นนะคะ ในส่วนนี้เขาก็บอกเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ลูกพี่ปูชอบพวกชีสชีสนะคะ พี่ปูก็เลยใส่ไปนะคะ ถ้าเราเห็นว่ามันเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ น้ำตาลละลายจุดแก๊สเลยค่ะ แล้วในระหว่างนี้เราก็จะคนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะท่านผู้ชมใช้ไฟกลางธรรมดานี่แหละ กวนไปเรื่อยๆค่ะ พี่ปูก็จะทำพุดดิ้งทอดนะคะ อันแน่ ไม่เบานะเนี่ยพี่ปูเนี่ย จริงๆลูกสาวเป็นคนชอบทานขนมนะคะก็ต้องทำอะไรง่ายๆติดบ้านไว้เหมือนกันนะคะ อันนี้วิธีการนะไม่ยากนะคะ ง่ายๆเททุกอย่างผสมกันแล้วก็คนในลักษณะที่เอ่อยังเย็นอยู่นะคะพอคนเข้ากันน้ำตาลทรายละลายแล้วก็จุดแก๊สแค่นั้นเอง ในระหว่างนี้บอกก่อนนะคะคนอย่าได้หยุดยั้งนะคะเพราะว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยนะคะจะทำให้เกิดความหนืดนะคะ เริ่มจับตัวกันแล้ว เนี่ยนะคะเราก็ปล่อยจนเขาเดือดขนาดนี้นะคะแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะท่านผู้ชมก็หาภาชนะที่ทนความร้อนนะนะคะ มาใส่นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำเขาเข้าตู้เย็นแต่ก็ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ พี่ปูเอาเขาออกมาจากเอ่อตู้เย็นแล้วนะคะท่านผู้ชมคะพี่ปูจะไม่บอกนะคะว่าแช่ตู้เย็นกี่ชั่วโมงนะคะก็คือเราให้จับตัวนะคะเพื่อที่จะจับชิ้นเขาได้สบายๆนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะใช้เวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะความเย็นของตู้เย็นนะคะสังเกตเอากันละกันก็คือพอเป็นตัวนะนะคะจับได้อย่างเงี้ยเราก็นำมาทำได้แล้วค่ะแสงกลางวันมันชัดจัดนะคะพี่ปูก็ต้องไปดับไฟดีกว่าถึงจะเห็นชัดเนาะ พี่ปูก็จะใส่เนยลงไปหน่อยนะคะแหมเนยก็หมดบ้านซะอีกนะคะตอนนี้เกลี้ยงเก่าเลยนะคะ กินเตียนหมดนะคะตั้งแต่โควิดระบาดเนี่ย ชิ้นนี้จะหนาหน่อย เอาจริงนะพี่ปูไม่ชอบทัพพีแบบนี้เลยอ่ะพี่ปูใช้กระทะพังไปหลายใบแล้วนะคะเพราะว่าพี่ปูไม่ชอบทัพพีแบบนี้นะคะ ตอนนี้มีความหอมของพุดดิ้งนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับพี่ปูบอกแล้วนะคะว่าพี่ปูไม่ถนัดตะหลิวแบบนั้นนะคะใช้จนกระทะพังกันไปนะคะก็กลับมาใช้ตะหลิวที่ตัวเองถนัดนี่แหละค่ะกระทะที่บ้านนี่นะคะเสียเป็นสิบสิบใบแล้วคือรู้ทั้งรู้แต่ฉันก็ยังทำอะค่ะ พี่ปูให้ดูความน่ากินกันใกล้ๆเลยนะคะในเมื่อเราคุมไฟลำบากเพราะฉะนั้นชิ้นไหนเหลืองก่อนเนี่ยนะคะเราก็เอาขึ้นก่อนแค่นั้นเอง ไอ้คนกินก็กินไม่หยุดนะคะแล้วก็มีคนอยากจะพ่นไฟขึ้นมาอีกนะคะโรยน้ำตาลแล้วพ่นไฟอะค่ะ เราก็โรยให้เขาหน่อยนะคะเขาอยากจะโรยเราก็ตามใจลูกทุกอย่าง นี่นะคะ อย่างว่า
เขามันมีร้อนมือเรา
ไม่มีความอดทนเลย นิดเดียวก็พอแล้วไม่ต้องใส่เยอะหรอกใส่แค่เห็นเห็นเลยพอ
อ่ะ เห็นไหมคะ เห็นน้ำตาลเดือดไหมคะ นอกจากทำให้แล้วนะคะ ก็ยังมีการเพิ่มนะคะ เพิ่มมูลค่าของอาหารนะคะ ปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ